หนูได้ถ้วยรางวัลอะไรมา
ได้ถ้วยรางวัล ชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
ของ
ของระดับประเทศครับ
ระดับประเทศเลย
ครับผม
จากสมเด็จพระเทพ
สมเด็จพระเทพ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ ไปแข่งอะไรมาบ้าง
ไปแข่ง วอลเลย์บอลครับระดับ
วอลเลย์บอล
ภาคใต้ครับก็ได้รางวัลชนะเลิศเหมือนกันครับ
เริ่มตั้งแต่ตรงไหนก่อนเริ่มตั้งแต่จังหวัดระดับจังหวัดก่อนไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ไประดับภาคใต้
ใช่ครับ
แล้วก็ไประดับประเทศ
ใช่ครับ
ไปแข่งที่ไหนมา
ระดับ ภาคใต้ครับแข่งที่กระบี่ครับ
แข่งที่กระบี่
ครับ
เราก็ได้รางวัลที่หนึ่งมาเลย
ใช่ครับ
ในทีมทั้งหมดมีกี่คน
มี18คนครับ
18 คน นี่ในทีมทุกคนได้ลงสนามหมดเลยไหม
อืม
รอบแรก12คนแรก12คนแรกมาจากโรงเรียนงาช้างเองครับ
บาง
แล้วก็พอเราได้ที่หนึ่งภาคใต้เราก็ดึงจากโรงเรียนจังหวัดอื่นมาร่วมด้วยทีนี้
อ๋อ
แล้วก็เลยมารวมกันแต่เราไม่ทิ้งชุดเก่าไว้เราก็เอาไปหมดเลยทั้ง18คน
ออกไปหมดทั้ง18 คนเลยแต่ว่าหลักๆก็คือโรงเรียนบ้านงาช้าง
ครับ บ้านงาช้างเป็นหลักแล้วก็มีโรงเรียนพิบูลสวัสดิ์ของภูเก็ต2คนแล้วก็มีโรงเรียนสายดงจากสุราษฎร์5คนครับ
อ๋อ2 คน 5 คน
ก็เลยมารวมกันของเราเป็น18คนทั้งหมด
ครับ
เอาไปหมดแต่ว่าลงจริงๆ12คนครับ
อืม แล้วก็โอ้แล้วรู้ไหมว่าตอนนี้เราดังไประดับ ทั่วโลกแล้วดังไประดับโลกแล้วรู้ไหม
เหรอครับ
รู้นะ
ครับผม
ดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจ
ครับผม
ดีใจแค่ไหนเอาหัวหน้าชุดดีใจมากไหม
ดีใจมากครับ เฮ้ย
ดีใจมาก
มาอยู่ข้างหน้า
หัวหน้าชุด
<laughs>
เอาหัวหน้าชุดพูดอะไรหน่อยแล้ว พูดอะไรหน่อย อยากให้จังหวัดหรือว่าอยากให้รัฐบาลหรือว่าอยากให้ใครส่งเสริมหรือว่าอยากได้อะไรบ้าง อยากได้อะไรบ้าง
ครับ ผมก็อยากให้จังหวัดชุมพรครับได้ส่งเสริม การเล่นกีฬาวอลเลย์บอล อย่างนี้นะครับเพื่อ อนาคตของเด็กๆนักกีฬาทุกคนครับขอบคุณครับ
ทำยังไงถึงได้รางวัลที่หนึ่งมาอย่างเช่นการซ้อมที่เข้มแข็งหรือว่ามีพ่อแม่มีชาวบ้านหรือว่ามีนักการเมืองหรือว่ามีกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาสนับสนุนเรา อย่างไรบ้างที่ทำให้เราได้รางวัลที่หนึ่งมา
ก็ ก็ต้อง ก็ผมก็ซ้อมแบบว่าเข้มข้นครับซ้อมทุกวันครับ ครับผม
มา ทำให้เราจะต้องซ้อมทุกวัน
โค้ชครับโค้ชอ๋อ
อ๋อโดยเฉพาะคุณครูอะไรครับ
เป็นโค้ชครับเป็นพ่อเขาแต่มันไม่ใช่เป็น
อ๋อเป็นโค้ช เป็นพ่อของน้อง
ครับผมเลยนะ
ไอ้ยา นำซ้อมทุกวันเลยซ้อมหนักแค่ไหนครับซ้อมหนักแค่ไหน
แล้วก็มีครูประจำอยู่คนหนึ่งครูเสวตตอนนี้แกอยู่โรงพยาบาล
อ๋อ
แกไม่สบายนอนอยู่โรงพยาบาล
ครับ
แต่ครูนั้นเป็นหลักเลยว่ามาช่วยซ้อมแต่พวกผมเป็นแค่ผู้ปกครองแล้วก็มาช่วยแกเพราะแกแก่แล้วแกอายุ67แล้วแต่แกยังมาช่วยอยู่ก็เลย มาช่วยแกซ้อมแล้วก็เลย ซ้อมลูกไปในตัวด้วย
อ๋อคือซ้อมหนักมาก
<laughs> ครับ ครับ
แล้วเห็นบอกว่ามีชาวบ้านนำอาหารนำโน่น
ซ้อม อ๋อ
ใช่
นำนี่อุปกรณ์มา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราซ้อมแต่3:30พอเลิกเรียนก็ซ้อมเลิกประมาณ2 ทุ่ม แล้วก็เวลาใกล้แข่งเราก็จะเก็บตัวแล้วก็มีผู้ปกครองเอาอาหารเช้ามาให้มีอาหารเสริมมาให้มีนมมีไข่มีอะไรมาบำรุง
โอ้อัดฉีดเต็มที่เลยว่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
งั้นเถอะ
ผู้ปกครองก็ชุมชนเข้มแข็งที่นี่ดูแลดีครับ
เอาที่นี่คือชุมชนเข้มแข็งมาก
ใช่ครับชุมชนเข้มแข็งเขา
แล้ว เมื่อสักครู่ผมเข้าไปในห้อง รับแขกปรากฏว่าถ้วยรางวัลนะเต็มห้องไปหมดเลย
อ่าใช่ครับเพราะเราสนับไอ มานานแล้วครับเพราะ
แสดงว่าเราทำกันมากว่า30 ปีแล้ว
ใช่แล้วครับแต่ว่าเพิ่งครั้งแรกที่ได้เป็นตัวแทนภาคใต้ไปแข่งระดับประเทศเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้แชมป์ประเทศเลยครั้งแรกเลย
อ๋อ ได้แชมป์ระดับประเทศ
ครับผม
ได้ถ้วยอะไรมาครับ
ถ้วยของสมเด็จพระเทพครับถ้วยวิทยุการบิน ครับ